แห่งวังหน้าทิ้นคำชะโนดเมืองอุดร สายย่านบารมีของนาคราชทุกตน ได้น้อมจิตน้อมใจเป็นตัวแทนเพื่อนำโดยท่านดอกเตอร์อานนท์แสนอาบุญพร้อมด้วยคณะถือว่าสิบบานซาหาบานลือบุญหลายจังพอบุญหน่อยบ่เห็นคำปากคำเบาของผู้ขาณสถานที่ตรงนี้ผู้ขาขออนุญาตกล่าวให้เป็นมงคล ดังซือพระนามผู้ขาพระพรศักดิ์ฐานุตโรพรใดอันประเสริฐพรใดอันล้ำเลิศและพรใดอันศักดิ์สิทธิ์จงบังเกิดแก่สถานที่และลูกหลาน มื้อนี้เป็นมื้อสันมื้อนี้เป็นวันดีสถานที่ตรงนี้ได้จัดเครื่องสักการะบูชาอันเพิ่มเทพเทวาและนาคนาคาทุกพระองค์ ขอบารมีองค์ปู่อือลือบารมีของนาคราชทุกตนเจ้าศรัทธาได้ประกอบพิธีมหามงคลขึ้น เพื่ออัญเชิญทุกพระองค์ มาสถิตณสถานที่ตรงนี้และมารับเครื่องสักการะกิริยาบูชาที่ตั้งสังเวยณสถานที่ตรงนี้ขอน้อมถวายด้วยจิตขอน้อมถวายด้วยใจบารมีในจุดนี้จงบังเกิดแก่ลูกหลานสายย่านนาคราชทุกตน หากลูกเต้าเราหลานพุ่มหลังนั้นสมบัติส่วนใดขอให้ท่านเหล่านาคนาคากษัตริย์นาคทุกๆพระองค์ได้โปรดพระเมตตา ประทานอนุญาตเปิดท้องพระคลังเปิดวังบาดาลณสถานที่เพื่อให้ลูกหลานได้นำสมบัติของนาคนาคาขึ้นมาสร้างมาแปลงขึ้นมาใส่ใจในครอบครัวภายในปัจจุบันนี้ แรงอธิษฐานกินถูกแสงเทียนมือนี้เมืองลับแลก็ตามผู้ลังกาก็ตามผู้ขาบ่ได้ความได้
นางทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง
อินทาเทวา
รับเอาส่วน
อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุธพัน พระฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย สิบสองราศี พระยมพระกาฬ ท่านท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ พุทธนาคนาคี กินรีกินลา เทวดาทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงได้อนุโมทนา
รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธา คงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ มาบังเกิด คหบดี มนตรีพยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญญา เดชะกุศล ให้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จยานาน ลุถึงเมืองแก้ว สิ่งใดโตผู้ข้าพระพรศักดิ์ฐานุตตโร ได้ก้าวล่วงจวงแท่งในการดูหมิ่นต่อพระองค์นั้น ผู้ข้าก็ขออ่อนขอยอมอ่อนลาบคาบญาณต่อสถานที่ตรงนี้ แต่ว่าในอีกยะประการหนึ่งอือลือได้โปรดเมตตาประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรให้แก่ลูกแก่หลาน จะประกอบการใด จะทำการสิ่งใด ความสำเร็จมั่งคั่ง ความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองจงบังเกิด สิบบ้านซาหาบ้านลือ โตผู้ข้าจึงได้มาณสถานที่ตรงนี้ เพื่อมาได้ปราวอัญเชิญญาณบารมีของพระองค์ ได้มาร่วมงานมงคลในเพราวันนี้ เครื่องสักการะที่ลูกที่หลานน้อมถวายนี้ เป็นมหามงคลกิริยาบูชา ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ภายในสามมือเจ็ดมือ
หากยากก็ขอให้ร่ำให้รวย หากปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมเร็จความมุ่งมั่นปรารถนา เมืองลับแลภูตผีปีศาจตลอดจนดวงจิตวิญญาณทุกดวง มาร่วมกันณสถานที่ตรงนี้ ผู้ข้าบ่ขวมบ่กาย ผู้ข้าบ่เหยียบบ่ยำ
โหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังประทากินังประทากินังมโนกัมมังประณีทิเตประทากินาปทากินานิกัตตวะนรพันตเท ปาทากิเนสุนัขตังสุมังคลัง